ต่อไปมาพบกับ O-NET ข้อที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ภาสกรนะคะ สอบวิชาต่างๆได้คะแนนดังนี้นะคะ ก็คือเขาแบ่งเป็นอัตราส่วนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนสรุปก่อนแล้วกันเนาะ คณิตศาสตร์ค่ะ ต่ออังกฤษค่ะ อยู่ที่ ห้าต่อสาม ค่ะ ภาษาอังกฤษต่อวิทยาศาสตร์ค่ะ ครูใช้อันเดิมเนาะ เพราะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือมีวิทย์ค่ะ อังกฤษต่อวิทยาศาสตร์นะคะ จะอยู่ที่ สี่ต่อเจ็ด ค่ะ บังเอิญว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่อัตราส่วนเดิมนะคะ ขอเขียนบรรทัดใหม่ค่ะ เขาบอกว่าคะแนนเต็มรายวิชานี้ค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนค่ะ ทุกรายวิชาเลย เขาเลยบอกว่าถ้าเขาสอบคณิตได้อยู่ที่ สี่สิบ ค่ะ อ่ะ คณิต สี่สิบ นะคะ เขาก็เลยอยากรู้ว่าเขาจะสอบวิทย์ได้คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะคิดร้อยละเรามาหาคะแนนก่อนดีกว่าค่ะว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ แต่บังเอิญค่ะนักเรียนโจทย์เนี่ยให้คะแนนคณิตมาแล้วก็คือ สี่สิบ เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยครูเคยพูดบ่อยๆเสมอๆว่ามันจะมีจำนวนจำนวนหนึ่งที่ทำให้อัตราส่วนยืดได้กับหดได้ ซึ่งณตอนนี้อัตราส่วนเราเนี่ยจาก ห้า มาเป็น สี่สิบ นะคะ แสดงว่ามันยืด อ่ะ แล้วทีนี้เลขอะไรคะที่ทำให้อัตราส่วนเรายืด อ่า ซึ่งก็คือเลขแปดค่ะ งั้นครูเติมแปดเข้าไปนะคะ ในเมื่อบรรทัดบนเอา ห้าคูณแปด แล้ว สาม มากับ ห้า ด้วย สาม ก็ต้องคูณ แปด ด้วยนะคะ ปัจจุบันทำให้ สามคูณแปด กลายเป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ ทันไหมคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เราอยากได้วิทย์ถูกไหมคะ แต่ว่าวิทย์เนี่ยมันไม่ได้บรรทัดบนมันไม่ได้กล่าวถึงวิทย์เลย ก็คือบรรทัดนี้ค่ะ แต่เขามากล่าวถึงวิทย์ในบรรทัดนี้ โดยมีภาษาอังกฤษเป็นตัวเชื่อม ในเมื่อด้านบนภาษาอังกฤษตรงนี้อัตราส่วนเป็น ยี่สิบสี่ แล้ว ด้านล่างเราก็ควรเปลี่ยน สี่ ให้เป็น ยี่สิบสี่ เหมือนกัน ซึ่ง สี่ คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ คะนักเรียน อ่า คูณ หก ค่ะ แสดงว่าณตอนนี้ค่ะ ถ้าคณิตคือ สี่สิบ ภาษาอังกฤษจะคือ ยี่สิบสี่ ชัวร์แน่นอนนะคะ และถ้าภาษาอังกฤษคือ ยี่สิบสี่ นะคะ วิทยาศาสตร์ค่ะ ทำยังไงคะนักเรียน คูณ หก หรือคูณ แปด คะ อ่า วิทยาศาสตร์ก็ต้องคูณ หก นะคะ เพราะว่าอัตราส่วนของวิทย์มาพร้อมกับ สี่ ของอังกฤษนะคะ ในเมื่อ สี่ ของวิชาอังกฤษคูณ หก เจ็ด ก็ต้องคูณ หก ด้วย ทำให้ เจ็ด คูณ หก ได้ สี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ปัญหาคือโจทย์ไม่ได้อยากรู้คะแนนค่ะ แต่โจทย์อยากรู้ร้อยละค่ะ อ่ะ ไม่ยากค่ะ โจทย์อยากรู้ร้อยละวิทยาศาสตร์ ก็คือวิทยาศาสตร์สอบได้ สี่สิบสอง คะแนน จากคะแนนเต็มคือ ห้าสิบ คิดร้อยละเอา หนึ่งร้อย คูณเข้าไปค่ะ เอา ห้าสิบ ตัด หนึ่งร้อย ได้ สอง ค่ะ สี่สิบสอง คูณ สอง เลยกลายเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ ก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่สิบห้า ค่ะอ่ะสำหรับ สี่สิบห้า นะคะ เขาบอกว่าพ่อค้าคนหนึ่งค่ะ ซื้อส้มมาทั้งหมด สิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาทค่ะ ซื้อมา สิบ นะคะ ต่อมาเขาต้องการขายค่ะ เขาอยากได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุนค่ะ เขาเลยอยากรู้ว่าเขาควรจะต้องขายส้มกิโลกรัมละกี่บาท จึงจะได้กำไร แล้วจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะอ่ะสำหรับข้อนี้ค่ะ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ นะคะ มันก็ยังอยู่ในเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนเดิมนะคะ กำไรขาดทุนเหมือนเดิมค่ะนะคะ เพียงแต่ข้อนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะคิดโดยใช้อัตราส่วนเหมือนเดิมแล้วกันนะคะอ่ะเราอยากได้อะไร เราอยากได้ราคาขายค่ะ ครูเอาขายตั้งค่ะ ทุกครั้งที่พูดถึงร้อยละกำไรขาดทุนเนี่ยจะต้องมีทุนเข้ามาเกี่ยวข้องทุกข้อเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มตั้งอัตราส่วนกันเลยนะคะอ่ะต้นทุนค่ะ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทุนคือ หนึ่งร้อย ค่ะ ถ้าเราอยากได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องขาย ห้า หนึ่งร้อยห้า บาท ถูกต้องไหมคะอ่ะต่อมาเราก็จะมาเทียบกับราคาจริงค่ะ ทีนี้ปัญหาคือราคาจริงเนี่ย ทุนเนี่ยเราซื้อมาเท่าไหร่คะนักเรียน อ่า ทุนนี่ไงคะนักเรียนเราซื้อมา สิบ กิโลกรัม กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะอ่ะเราก็เอามาใส่เลยนะคะ อ่ะส่วนราคาขายค่ะ เราก็กำหนดให้เป็น x ก็ได้ค่ะ x ตัวนี้นะคะคือราคาขายค่ะอ่ะเราแก้สมการหา x ค่ะ จะได้ หนึ่งร้อยห้า คูณ สี่ร้อย ทั้งหมดส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะอ่ะได้เท่าไหร่คะนักเรียนอ่าจะได้ x เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นั่นคือเมื่อเราขายหมดเราจะได้เงินทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ปัญหาคือโจทย์อยากรู้ว่าขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียน อันนี้คือทั้งหมดนะคะ โจทย์อยากรู้ว่ากิโลกรัมละเท่าไหร่นะคะ ขายกิโลกรัมละเท่าไหร่นะคะ ก็คือเราก็ต้องเอา สี่ร้อยยี่สิบ คือจำนวนเงินทั้งหมดที่ได้ หารนะคะจำนวนกิโลที่เราซื้อมาค่ะ เราซื้อมาทั้งหมด สิบ กิโลค่ะ ก็เลยตกกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาทค่ะ โจทย์ก็เลยถามว่ากำไรทั้งหมดคือเท่าไหร่นะคะ ต้นทุนของเราคือ สี่ร้อย ค่ะ กำไรก็ต้องเอา สี่ร้อยยี่สิบ ตั้ง ถูกต้องไหมคะ เพราะเราขายได้ สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ลบกับทุนค่ะ คือ สี่ร้อย ก็เลยได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ก็เลยตรงกับช้อยข้อที่สี่ค่ะต่อไปข้อ สี่สิบหก ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะนะคะอ่ะก็เลยได้ตามนี้เนาะอ่ะจัตุรัสเปลี่ยนแปลงเป็นผืนผ้าค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะมาวาดภาพก่อนละกันนะคะอ่ะพร้อมนะคะจัตุรัสค่ะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นผืนผ้าค่ะ ทีนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าด้านหนึ่งยาวเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบค่ะ และอีกด้านหนึ่งลดลงร้อยละหกสิบค่ะ มีเพิ่มกับมีลดค่ะ นะคะอ่ะโจทย์เลยอยากรู้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่จัตุรัสอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้ค่ะถ้าพูดกันตรงๆก็คือณตอนนี้ค่ะเราก็ มองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันง่ายขึ้นด้วยการกำหนดเลขเลยค่ะ แต่เวลาเรากำหนดเลขเนี่ยเราจะกำหนดเลขที่มัน คิดง่ายๆ อย่างเช่นครูให้เดิมนะคะ เดิมเนี่ยจัตุรัสมีด้านยาวด้านละสิบค่ะ ต่อมาค่ะเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบเราต้องมาคิดก่อนว่าร้อยละหกสิบของสิบ มันคือเท่าไหร่นะคะอ่ะ มันคือเท่าไหร่นะอ่ะมันก็คือ หกนั่นเองค่ะเห็นไหมคะศูนย์ สองตัวค่ะด้านล่างของหนึ่งร้อยตัดศูนย์ข้างบนได้หมดเลยเหลือหกค่ะเพราะฉะนั้นค่ะการที่มันบอกว่าเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบเนี่ยจากสิบเพิ่มขึ้นไปอีกหกมันก็เลยกลายเป็นเพิ่มขึ้นเป็นสิบบวกหกได้สิบหก แล้วอีกด้านหนึ่งที่ลดลงร้อยละหกสิบก็เลยกลายเป็นสิบลบหกเท่ากับสี่ค่ะทันไหมคะทีนี้ค่ะโจทย์บอกว่าโจทย์อยากรู้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวก่อนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นะคะเอาด้านคูณด้านค่ะจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยถูกต้องไหมคะส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเราจะเอากว้างคูณยาวจะอยู่ที่หกสิบสี่ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนสังเกตไหมว่าผืนผ้า นะคะผืนผ้าไปสู่จัตุรัสมันเป็นยังไงคะนักเรียนอ่ามันลดลงนั่นเองค่ะ โจทย์โจทย์ถามผืนผ้าก่อนเนอะผืนผ้านะคะนำไปสู่จัตุรัสเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็เลยตอบว่าลดลงนั่นเองค่ะ O-NET ข้อที่สี่สิบเจ็ดนะคะร้านค้าค่ะติดราคากล้องเอาไว้ราคา สามพัน บาทต่อมาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ร้านก็ยังคงได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเขาก็เลยอยากรู้ว่าร้านค้าเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่จากข้อนี้นะคะนักเรียนคิดว่าเราจะต้องหาราคาทั้งหมดกี่รอบคะ อ่าเราก็จะหาทั้งหมดสองรอบด้วยกันค่ะนะคะอ่ะอันนี้คือรอบแรกค่ะรอบแรกนะคะเขาบอกว่าเขาติดราคาไว้ที่ สามพัน ค่ะต่อมาเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจุดๆนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าพอเขาลดลงไปเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กับก้อนที่สองค่ะเขาบอกว่าราคาที่ได้เนี่ยยังคงได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยอยากรู้ว่าร้านได้กำไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาจุดแรกก่อนคือ อ่าประโยคนี้ก่อนนะคะประโยคที่หนึ่งค่ะ อ่าประโยคที่หนึ่งนะคะเราอยากทราบราคาขายถูกไหมคะเราก็จะตั้งราคาขายค่ะเมื่อมีขายก็ต้องมีทุนมาด้วยทุกข้อนะคะอ่ะเทียบตามเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทุนหนึ่งร้อยบาทค่ะขายได้กำไร อ่า ลดลงไม่เอา ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ แล้วเราก็เทียบกับราคาจริงค่ะ ซึ่งราคาจริงในที่นี้นะคะ ราคาจริงเขาบอกว่าเขาขายอยู่ที่ สามพัน บาท เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็เลยตั้งเป็นราคาทุนอยู่ที่ สามพัน นะคะ แล้วก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาค่ะ ให้ x เป็นราคาขายนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันเลยว่าหลังจากที่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กล้องตัวนี้จะราคากี่บาทนะคะ ก็จัดรูปเลยเป็น แปดสิบ คูณ สามพัน ทั้งหมดส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ จะได้ x เท่ากับ สองพันสี่ร้อย ค่ะ นั่นก็หมายความว่าเขาลดราคาไปอยู่ที่ หกร้อย เนอะ ก็เลยเหลืออยู่แค่ สองพันสี่ร้อย ค่ะ
สองพันสี่ร้อย ในราคานี้นะคะ ก็คือเป็นราคาที่ร้านเนี่ยยังคงได้กำไรอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ร้านยังคงได้กำไรค่ะ โจทย์ก็เลยอยากรู้กำไรนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเรามาตั้ง อัตราส่วนที่สองกันเลยนะคะ โจทย์อยากได้กำไรค่ะ ครูก็ตั้งกำไรค่ะ เมื่อมีกำไรค่ะ ทุนต้องมาค่ะ มาทุกรอบเลยนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะแทนเลยจากอัตราส่วนเราแทนจำนวนเต็ม อ่า เปอร์เซ็นต์ก่อนละกันนะคะ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือกำไร ยี่สิบ ทุนคือ หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วเทียบกับราคาจริงค่ะ ซึ่งราคาจริงเราทราบไหมว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ อ่า เราก็ไม่ทราบ แล้วทุนเราทราบไหมว่าต้นทุนของกล้องชิ้นนี้เท่าไหร่ อ่า ก็ยังไม่ทราบนะคะ อ่า ไม่ใช่ สามพัน นะคะนักเรียนนะคะ สามพัน คือราคาที่ร้านติดเอาไว้ค่ะนะคะ ยังไม่ใช่ราคาทุนค่ะ ทีนี้เนี่ยแหละปัญหาใหญ่ค่ะ พอเราไม่ทราบกำไร เพราะทำไมเราถึงไม่ทราบกำไร เพราะเราไม่ทราบต้นทุนไงคะ อ่า พอเราไม่ทราบต้นทุนเราก็เลยต้องกำหนดค่ะ ตัวแปรขึ้นมาค่ะ ให้ y แทนต้นทุนของกล้องตัวนี้นะคะ ทีนี้เราจะหากำไรได้จากไหน แน่นอนค่ะว่าเราหากำไรไม่ได้ค่ะ เพราะเราไม่รู้ต้นทุน งั้นเราจะเทียบเป็นราคาขายแทนค่ะ อ่ะ ขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเราต้องขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถูกไหมคะ ก็คือเมื่อเทียบ เมื่อเทียบกับ หนึ่งร้อย อ่ะ ทีนี้เราราคาขายอีกตัวหนึ่งคือตรงไหน ก็คือก้อนนี้ค่ะ ก้อนนี้แหละคือ สองพันสี่ร้อย ที่ร้านค้ายังได้กำไร ถูกไหมคะ ก็เลยเอา สองพันสี่ร้อย มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ คิด คำตอบเลยนะคะ ต้นทุนจะเท่ากับ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งร้อย ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะต้นทุนจะได้เท่ากับ สองพัน บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ พอได้ต้นทุนแล้วนะคะ เราก็หากำไรได้เลยค่ะ เราตั้งราคาขายหลังจากที่เราลดไปอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ลบกับต้นทุนคือ สองพัน ก็เลยเหลือกำไรอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ก็เลยตอบข้อที่สามนะคะ